สวัสดีครับหนึ่งในแมตช์พลิกนรกที่ขึ้นชื่อที่สุดแมตช์หนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นแมตช์ที่ติดอยู่ในความทรงจำตลอดกาลของเหล่าสาวกปีศาจแดงแมนยูก็คงจะหนีไม่พ้นนัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ณ สนามคัมป์นูเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน ซึ่งในแมตช์นั้นมันคือการดวลกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่กำลังไล่ล่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกในการคุมทัพและบาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจลูกหนังจากประเทศเยอรมันและมันนำมาซึ่งแมตช์พลิกนรกนาทีบาปสุดคลาสสิกที่ปัจจุบันยังเป็นแมตช์ที่ถูกหยิบยกนำมาพูดถึงกันอยู่บ่อยครั้งและสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง ยูฟ่า ทู ยู ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ ยูฟ่า ทู ยู สนใจแอดไลน์ไปที่ แอท ยูฟ่า ทู ยู ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แมนยูภายใต้การคุมทัพของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม ดี ซึ่งเป็น Group of Death ร่วมกับบาเยิร์นมิวนิก บาร์เซโลนาและบอนบี้โดยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขณะนั้นมีเพียงแค่ หก กลุ่ม ซึ่งจะเอาทีมอันดับที่หนึ่งของแต่ละกลุ่มเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายบวกกับทีมอันดับสองที่ดีที่สุดจาก หก กลุ่ม โดยเกมในนัดแรกแมนยูนั้นเปิดบ้านเสมอกับบาร์เซโลนาไปแบบสุดมันด้วยสกอร์ สามประตูต่อสาม ต่อมาในนัดที่สองแมนยูนั้นบุกไปเสมอกับบาเยิร์นถึงที่ สองประตูต่อสอง ก่อนที่เกมในนัดที่สามแมนยูจะบุกไปถล่มบอนบี้เละเทะถึง หก ประตูต่อสอง ซึ่งหลังจากการแข่งขันใน Group of Death ผ่านไป สาม นัด ผลปรากฏว่าแมนยูนั้นผงาดนำเป็นจ่าฝูงโดยมี ห้า คะแนนส่วนทีมอันดับที่สองเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่มี สี่ คะแนน อันดับที่สามเป็นบาร์เซโลนาที่มี สี่ คะแนน และอันดับที่สี่เป็นบอนบี้ที่มี สาม คะแนน ต่อมาในเกมนัดที่สี่แมนยูนั้นยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงด้วยการเปิดบ้านถล่มบอนบี้ไป ห้า ประตูต่อศูนย์ และเกมในนัดที่ห้าพวกเขาบุกไปเสมอบาร์เซโลนาแบบสุดมันด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสาม ก่อนที่เกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายแมนยูจะเปิดบ้านเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเมื่อสรุปผล หก นัดปรากฏว่าเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายด้วยฐานะอันดับที่หนึ่งของ Group of Death ด้วยการลงเล่น หก นัด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง มี สิบเอ็ด คะแนน ส่วนแมนยูนั้นต้องไปลุ้นเป็นทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุด หลังจากที่พวกเขาเก็บไปได้ สิบ คะแนนจากการชนะ สอง นัด และเสมอไป สี่ นัด ซึ่งหลังจากการวัดคะแนนหาทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุด สอง ทีมสุดท้ายจาก หก กลุ่ม ผลปรากฏว่าแมนยูนั้นผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ จากกลายเป็นทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุดในอันดับที่สองแบบพอดิบพอดีซึ่งในรอบ แปด ทีมสุดท้ายพลพรรคปีศาจแดงนั้นต้องโคจรมาพบกับทีมแกร่งจากอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานที่มีแนวรุกนรกแตกอย่างโรนัลโด อาร์ ไนน์ และโรแบร์โต บาโจ ซึ่งเกมในนัดแรกที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นแมนยูที่โชว์ฟอร์มแกร่งเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์จากประตูของดวายยอร์กในนาทีที่ หก และ สี่สิบห้า ก่อนที่เกมในนัดที่สองที่บ้านของอินเตอร์มิลานแมนยูนั้นต้องพบกับความกดดันอย่างหนักหลังจากที่นิโคล่าเวนโตล่ายิงประตูขึ้นนำให้กับอินเตอร์ในนาทีที่ หกสิบสามแต่ในท้ายที่สุดก็มาเป็นพอลสโคที่ยิงประตูตีเสมอให้กับแมนยูได้สำเร็จในช่วงใกล้หมดเวลาและทำให้ผลจบลงด้วยการเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งและทำให้แมนยูทะลุผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยสกอร์รวมที่เอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งและผ่านเข้าไปพบกับอีกหนึ่งทีมแกร่งจากอิตาลีอย่างยูเวนตุสโดยเกมนัดแรกในรอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นแมนยูที่เปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของไอมาลายูเวนตุสที่นำทัพมาโดยนักเตะดาวดังมากมายทั้งฟิลิปโป อินซากิ ซีเนดีน ซีดาน เอ็ดการ์ ดาวิด และดิดิเย่ เดชอง ซึ่งยูเวนตุสนั้นเล่นได้อย่างดุดันและบุกมาขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของอันโตนิโอ คอนเต้ในนาทีที่ ยี่สิบห้า ซึ่งเกมในนัดนี้ทำท่าว่าจะจบลงด้วยชัยชนะของยูเวนตุสซะแล้ว แต่ว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง และอันกิกนั้นมาวอลเล่เต็มข้อบอลพุ่งเสยตะข่ายแทบขาด และช่วยให้แมนยูตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งและจบเกมไปด้วยสกอร์นี้ต่อมาเกมในนัดที่สองที่เมืองตูรินบ้านของยูเวนตุส แมนยูนั้นต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหลังจากโดนยูเวนตุสออกนำไวถึงสองประตูต่อศูนย์จากประตูของฟิลิปโป อิซากิในนาทีที่หกและสิบเอ็ด ซึ่งแมนยูมาได้ประตูแรกมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองจากลอยคีนที่โฉบมาหม่งบอลเสียบเสาสองเข้าประตูไป หลังจากนั้นในนาทีที่ สามสิบสี่ เดอะไวยอก็มาพุ่งหม่งตีเสมอให้กับแมนยูตามมาเป็นสองประตูต่อสอง ซึ่งทำให้โมเมนตัมในเวลานั้นกลับมาอยู่ที่ฝั่งแมนยูอย่างเต็มตัว และในช่วงท้ายเกมก็เป็นแอนดี้โคที่ยิงปิดกล่องช่วยให้แมนยูพลิกนรกกลับมาเอาชนะยูเวนตุสไปได้สามประตูต่อสองและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปรีแมตช์กับบาเยิร์นมิวนิกทีมร่วม Group of Death ที่ในรอบแบ่งกลุ่มทั้งคู่ลงเล่นกันได้อย่างสนุกสูสีและกินกันไม่ลง โดยสถิติของแมนยูตลอดการลงเล่นในรายการนี้ สิบ นัด พวกเขาไร้พ่ายจากการชนะ สี่ นัดเสมอ หก นัด ส่วนบาเยิร์นมิวนิกหลังจากพ่ายแพ้ต่อบอนบี้ หนึ่งประตูต่อสอง ในเกมนัดเปิดสนาม พวกเขาก็ไม่แพ้ใครอีกเลย เก้า นัดรวด โดยแบ่งเป็นชนะ หก นัดและเสมอไป สาม นัด ซึ่งบอกได้เลยว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นกำลังเครื่องติดและเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆในเวลานั้นและแล้วเวลาก็เดินทางมาถึงในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ณ สนามคัมป์นูเมืองบาร์เซโลนา ศึกชี้ชะตาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาเยิร์นมิวนิกก็ได้เริ่มต้นขึ้นณช่วงเวลานั้น โดยเริ่มเกมมาได้เพียงแค่ หก นาทีเท่านั้น มาริโอบาสเลอร์ก็มายิงฟรีคิกพุ่งเสียบเสาช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกขึ้นนำไวตั้งแต่ในนาทีที่ หก และหลังจากนั้นก็เป็นบาเยิร์นที่ครองเกมบุกใส่แมนยูราวกับพายุที่โหมกระหน่ำ แต่จนแล้วจนรอดมันก็เหมือนกับว่าเทพีแห่งโชคนั้นยืนเคียงข้างพลพรรคปีศาจแดงเพราะไม่ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะยิงยังไงยิงเท่าไหร่ ประตูที่สองมันก็ยังไม่มาสักที โดยเมเมโชนั้นชิปบอลข้ามหัวชไมเคิลไปแล้ว แต่บอลมันก็เด็นย้อยไปชนเสา ต่อมาเป็นคาสเทนแยงเกอร์ที่ตีลังกายิงจ่อๆแต่บอลมันพุ่งไปชนคานดังสนั่น โดยในเวลาต่อมาเซอร์เล็กจัดการทิ้งหมากเปลี่ยนเกมตัวแรกลงมาในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ซึ่งเขาคนนั้นก็คือเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮม และต่อมาในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด เซอร์เล็กก็ได้มาทิ้งหมากตัวสุดท้ายของเขาอย่างโอเล่กุนน่าโซชา ที่ลงสนามมาแทนแอนดี้โคซึ่งเกมในแมตช์นั้นมันทำท่าเหมือนว่าจะจบลงด้วยชัยชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ของบาเยิร์นมิวนิกซะแล้ว โดยป้ายทดเวลานั้นถูกชูขึ้นมาพร้อมกับบ่งบอกถึงช่วงเวลาสามนาทีสุดท้ายของเกมในวันนั้น แต่แล้วปาฏิหาริย์พลิกนรกนาทีบาปก็ได้บังเกิดขึ้น เมื่อแมนยูที่โดนบุกหนักทั้งเกมกลับเป็นฝ่ายได้ประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากลูกยิงของเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมหมากพลิกเกมตัวแรกของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่ยิงตามน้ำเข้าประตูไปในนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง ซึ่งแฟนบอลในเวลานั้นต่างคิดไปถึงการแข่งขันในช่วงต่อเวลาพิเศษในทันทีแต่ทว่าหมากพลิกนรกตัวที่สองของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็มาแผลงฤทธิ์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย เมื่อโอเล่กุนน่าโซชายิงตามน้ำจากลูกโหม่งของเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมเสยเสียบคานเข้าประตูไปอย่างสวยงามและส่งให้แมนยูพลิกนรกนาทีบาปขึ้นนำบาเยิร์นมิวนิกเป็นสองประตูต่อหนึ่ง และในท้ายที่สุดผลมันก็จบลงด้วยชัยชนะของพลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งในปีนั้นแมนยูสามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนั้นยังเป็นถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใบแรกของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกับทัพปีศาจแดงแมนยูอีกด้วย ซึ่งถ้วยใบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นรอคอยมาอย่างยาวนานถึง สามสิบเอ็ด ปีและท้ายที่สุดนี้หลายต่อหลายคนคิดว่าค่ำคืนที่คัมป์นูในวันนั้นมันคือปาฏิหาริย์แต่ถ้ามองลงไปให้ลึกๆ จริงๆแล้วมันมาจากการไม่ยอมแพ้ของพลพรรคปีศาจแดงซะมากกว่า ที่พยายามกัดฟันสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย และในที่สุดพวกเขาก็ได้สร้างปาฏิหาริย์พลิกนรกนาทีบาปที่ถูกเล่าขานมาอย่างยาวนานจบจนปัจจุบัน สวัสดีครับ